ดูดวงชาวราศีธนู นะครับผม เลขเสี่ยงนำโชคนะครับผมดวงชะตาประจำ เดือนมกรานะครับก่อนอื่นนะพูดถึงความฝันก่อนท่านใดฝันเห็นเทวดานะครับมาหาหรือว่ามาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธพระเครื่องสิ่งต่างๆ ถือว่าเป็นฝันดี ครับผมมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมแต่ต้องสังเกตในความฝันของท่านนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเจออะไร นะครับผมถ้าเป็นแก้วแหวนเงินทองน่าเป็นฝันที่จะมีเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ นะครับ เอามาดูนะหมอซันจะดูดวงนะครับผม โชคลาภเลขเสี่ยงนำโชคในดวงชะตา นะครับผมของชาวราศีธนูว่าแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้าง นะวันไหนดีบ้างวันไหนไม่ดีบ้างไล่ไปตั้งแต่วันนี้นะประจำเดือนมกรา นะครับวันที่สิบห้านะครับเริ่มต้นตั้งแต่สิบห้านะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับยี่สิบโอเคนะครับเริ่มตั้งแต่สิบห้า สิบห้าเป็นยังไงตกตำแหน่งเด้เตรียมเล่กลเพดิวบายพลิกซ้ายพลิกขวาเพราะฉะนั้นโชคลาภวันนี้ไม่ค่อยดี นะวันที่สิบห้าไม่ค่อยดีโชคลาภรับรองมีดิ้นมีกระโดดมีดีด นะผมไม่ดีนะวันที่สิบห้าวันที่สิบหกตกตำแหน่งไพ่เดทนะตีความเดทไม่ดีแน่นอน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันเปลี่ยนแปลง นะครับผมแปลว่ารอวันดีนะครับสิบห้า สิบหกไม่ดีอยู่เฉยๆนะครับผมโซสิบเจ็ดปุ๊บตกตำแหน่งเลยนะครับผมตกตำแหน่งเลยสิบถ้วยทองนะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเข้ามาเต็มๆนะครับผมวันนี้นะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองก็แปลว่ามีโชคมีลาภเข้ามานะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดดีมาก สิบแปดพอกลางๆพอฟัดพอเหวียงนะพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าปักรอแล้วปักรอแล้วพอฟัดพอเหวียง ครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้ามองการไกลถึงอนาคตสิ่งต่างๆเข้ามาแน่ไม่ว่าจะเป็นความฝันลาภลอย เลขเสี่ยงนำโชคนะครับเข้ามานะครับผมสิบเก้า ยี่สิบหยุด นะครับผมยาเสี่ยงเด็ดขาดนะครับผมมีดปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอึดอัดอดทนอดกลั้นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบเอ็ดปูฤาษีส่องแสงตะเกียงทองแปลว่าเทวดาส่องแสงให้ไม่ว่าจะเข้ามาฝันบอกกล่าวไม่ว่าจะเห็นงูดำไม่ว่าจะเห็นเทวดาไม่ว่าจะเห็นทองก้อนไม่ว่าจะปัสสาวะ นะครับผมไม่ว่าสิ่งต่างๆจะเข้ามาเป็นแบบไหนให้สังเกตในความฝันเทวดาจะส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้ นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะผมโชคลาภเข้ามาลาภลอยเข้ามาเยอะแยะมากมายยี่สิบสองจะมีโชคมีลาภมีลาภลอย นะผมผู้คนเยอะแยะมากมายประเดประดังส่งมอบให้แก่ท่านยี่สิบสองถือว่าเป็นวันดี ยี่สิบสามนับมีดดาบปักตรงกลางใจ หยุด ครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานยังกล้าเนาะวันนี้ยี่สิบสามอย่านะ อย่าเสี่ยงนะครับยี่สิบสามเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ ครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ ลื่นเริงสุขสันต์หรรษาถือว่าเป็นลาภลอยที่ดีนะครับผมยี่สิบสี่วันเจริญรุ่งเรืองมีลาภลอยเข้ามาทำให้ท่านลื่นเริง นะครับแต่ถามว่าเป็นโชคใหญ่ไหมยังไม่ใช่นะครับผมลาภลอยวันที่ เป็นไง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะผมหยุดกับทุกสิ่งทุกอย่างปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเฟลรู้สึกอึดอัดยี่สิบห้าไม่มีโชคไม่มีลาภ ยี่สิบหกนะผมตกตำแหน่งยังเป็นรองอยู่นะผมถ้าถามก็เป็นรองก็ถืออาจจะเป็นเฉียด เฉียดซ้ายเฉียดขวานะผมสามสามออกสามสองเพราะฉะนั้น เฉียดเนาะเสียดสักหน่อยก็ยังดีเอาเล่นๆนะครับผม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับตกตำแหน่ง The Magician นะครับยี่สิบเจ็ดร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถ้าบอกว่าโชคใหญ่เข้ามาก็ใช่แต่ต้องขอพรขอวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอโชคเลขเสี่ยงนำโชคไปขูดก่อนไปถูก่อน อะไรอย่างนี้ฝันก่อนยังไม่ทันฝันเลย ครับเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมาบอกกล่าวเล่าสิบก่อนครับผมเลขโดดเด่นครับผมนะเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบ ครับยี่สิบเจ็ดครับจะมีโชคมีลาภนะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเด็กน้อยนำพาซึ่งโชคลาภมาให้เพราะฉะนั้นทำยังไง ซื้อโชคกับคนอายุน้อยกว่า นะครับซื้อกับเด็กไม่ซื้อกับผู้ใหญ่ ก็เด็กน้อยนำพามาให้กุมารทองก็ได้ขอกุมารทองก็ได้ นะครับผม ยี่ อย่าเพิ่งยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอันนี้ยี่สิบแปด ใช่ไหมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับผมนะครับลื่นเริงสุขสันต์หรรษามีโชคมีลาภเกี่ยวกับครอบครัว นะครับครอบครัวอิ่มหรือยังนะครับผมเอาให้อิ่มวันนี้เลี้ยงอุดมสมบูรณ์เพราะว่าอะไรอยากมีโชค ผมเลี้ยงอุดมสมบูรณ์ นะครับผม ยี่สิบเก้าอันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบนะครับเทวดาส่งมอบถ้วยทองเปรียบเสมือนดัง partner ที่ดีเจอคนที่ใช่มีคนที่เข้ามาสนับสนุนจะมีโชคมีลาภในวันนี้ สามสิบเอ็ด นะครับ The Sun เลย ปักธงรอ นะครับปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองนะครับโชคลาภเข้ามาแสงสว่างบังเกิด นะครับผมแสงสว่างวันนี้โดดเด่นมากวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดใช่ไหม นะมกราสามสิบเอ็ดโดดเด่นแสงสว่างส่องแสงมาปักธงรอ นะครับเตรียมตัวแล้วนะครับรวยแน่ๆนะครับผมสามสิบเอ็ดตกตำแหน่งที่ดีมีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นท่านเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ครับตำแหน่งวันอะไรเป็นยังไงเอาไปปรับใช้ได้นะผมวันไหนเจอเจอเด็กน้อยนำพาซึ่งโชคลาภแล้วก็นะครับมุ่งไปทางเด็ก ทำบุญกับเด็ก นะครับผมซื้อเลขเสี่ยงนำโชคกับเด็กนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลกับเด็กนะครับผมจะติดต่อการงานการค้าการงานการเงินกับเด็กอายุน้อยกว่าก็ได้ จะมีโชคมีลาภนะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปรียบเสมือนผู้ใหญ่กว่านะครับผมเราก็ดูตำแหน่งดวงชะตาให้เหมาะสม นะครับผมดวงนี้มีโชคมีลาภไม่หยุดหย่อน นะครับผมแถมยังมีเทวดาคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษานำพาซึ่งถ้วยทองมาให้ ก็ถือว่าเป็นจะมีความฝันเกิดขึ้นจะมีเงินมีทองเข้ามานะผมเลขเสี่ยงนำโชคก็เข้ามาไม่ขาดสายดวงนี้ถือว่ามีโชคมีลาภไม่ขาดแต่ว่าต้องดูวันไหนไม่ดีก็อย่าไปมุ่งอย่าไปมั่นอยู่เฉยๆ จะเหนื่อยเพื่อใช่ไหมไปฝืนตัวเองทำไมนะครับเราก็ดูดวงนะครับดูดวงว่าตรงไหนเรามีโชควันไหนบ้างก็เหมือนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ท่านก็ดูเดี๋ยววันจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมวันอังคารแข็งมากวันพุธนะครับผมตกตำแหน่งมีอำนาจเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ไล่ดูดวงชะตากันนะครับครับท่านใดจะดูนะดูดวงกับหมอซันนะทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้าถ้าท่านจะดูแบบนี้นะบอกประจำประจำตัวของตัวเอง นะครับประจำเดือนท่านก็ดูนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งคำถามสองร้อยบาทก็บอกท่านก็พิมพ์มาท่านก็บอกว่าเลขเสี่ยงนำโชคอาจารย์ประจำเดือนมกรา ครับอาจารย์ก็จะไล่ตั้งแต่วันไป สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบท่านก็เอาเอาไปปรับใช้ได้ ครับทักไลน์มาครับ sunny สี่สองแปดเก้า สองร้อยบาทเท่านั้น นะครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งในดวงชะตาที่ดีเรารู้จังหวะ เราก็เป็นผู้ชนะ นะครับผมเพราะฉะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายเราต้องดูจังหวะโชคชะตาของเราบางคนถึงขั้นกับไปนี่เลยนะ ใส่เสื้อเลยนะวันนี้สีแดงวันนี้สีเหลือง วันนี้สีเขียวเฮ้ยสีนี้กาลกินีไม่เอาถึงขั้นนั้นเลยนะครับแต่ถามว่าทำอย่างนั้นถูกต้องไหมก็ถูกต้องแล้วนะครับผมเพราะว่าเราจะเราต้องการโชคลาภโชคลาภทุกวันต้องกินข้าวทุกวันไหม ต้องกินข้าวทุกวันนะโชคลาภมีทุกวันดีไหมดีนะคนเคยเห็นไหมเจ๊คนหนึ่งนะเดินมาโอ้โหหน้าตาผ่องใสเลยเพราะอะไรเขามีโชคลาภ โชคลาภมันยิ้มยิ้มคนมีคนถูกหวยคนรวยหุ้นคนรวยปังอ่ะ ครับผมมีงานเข้ามีเงินเข้าอ่ะหน้ามันผ่องใส แล้วนี่มันยิ้มหวานต่อให้หน้าไม่สวยหรือว่าหน้าแก่ก็ยังผ่องใสอ่ะครับผมมีเงินอ่ะมันยิ้ม ครับผมเพราะฉะนั้นเรากินทุกวันเราก็ดูตำแหน่งโชคชะตาเราทุกวัน นะครับผมเราโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาท่านครับท่านใดจะดูดวงหมอซันพิมพ์มาอย่างนี้นะจ๊ะครับผม sunny สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้น นะครับหรือเป็นคำถามทั่วไปการงานการเงินแล้วแต่ท่านครับ การงานก็หนึ่งคำถามการเงินก็หนึ่งคำถามนะครับผมนะเพราะถ้าพิมพ์แบบนี้ประจำเดือนท่านพิมพ์มาเลยประจำเดือนเลขเสี่ยงนำโชคก็หนึ่งคำถามก็สองร้อยหมอซันก็ไล่แบบนี้ให้ นะครับผมหรือจะเป็นคำถามอื่นก็ได้นะครับการงานประจำเดือนก็ได้ นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ